สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้กุหลาบแดงแห่งสิชลนะคะก็จะพาเพื่อนๆมาทำเคล็ดลับสูตรนี้สำหรับบอนสีกันอีกครั้งหนึ่งนะคะเนี่ยกระถางเล็กๆแต่ว่า นะคะดูใบนะคะใบเยอะมากแต่กอเต็มแล้วก็สีก็สดสวยด้วยนะคะเนี่ยค่ะกุหลาบแดงทำเอาไว้ก่อนนี้แล้วนะคะและนี่คือผลลัพธ์ที่ทำนะคะแล้วก็ได้ผลแบบนี้วันนี้จึงมาแชร์เพื่อนๆกันอีกครั้งหนึ่งนะคะว่าทำยังไงทำไม ออกมาสวยขนาดนี้นะคะเนี่ยกระถางเล็กนิดเดียวนะคะ กระถางเล็กๆแต่ว่านี่ค่ะ ออกหน่อมาเต็มนะคะเล็กนิดเดียวกระถางเล็กนิดเดียวค่ะ แล้วสีก็สวยด้วยนะคะเนี่ยค่ะ ทำเอาไว้แล้วก็เพิ่งจะมาดูผลลัพธ์นะคะเพราะว่ามันมีหลายต้นนะคะ สูตรนี้ทำไปแล้วนะคะเห็นได้ผลมากนะคะแตกหน่อเร็วมากแล้วก็สีสดสวยนะคะก็เลยนำมาแชร์นะคะดูนะคะแตกหน่อเพียบเลยนะคะกอเล็กนิดเดียวนะคะใส่ดินก็นิดเดียวนะคะแต่ว่ากุหลาบแดงบำรุงเข้าไปนะคะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวมาดูกันว่ากุหลาบแดงใส่อะไรทำไมบอนสีกอเล็กๆทำไมถึงแตกกอเร็วมากนะคะไปดูกันค่ะ และนี่คือสิ่งสำคัญนะคะสูตรนี้ที่กุหลาบแดงทำอยู่นะคะกาแฟแข็งๆนะคะนี่อันนี้แข็งนะคะกุหลาบแดงเคยทำกับกาแฟที่เสียๆแบบนี้แหละค่ะแล้วก็ได้ผลนะคะ นี่แหละก็เลยจะทำสูตรนี้ให้ดูนะคะนี่คือสิ่งที่เริ่มแรกนะคะจากนั้นก็จะมีน้ำปลาร้านะคะตัวใดตัวหนึ่งก็ได้นะคะ แล้วก็จะเป็นขี้เถ้าถ่าน ตัวนี้นะคะหาจากในครัวของเรานะคะได้นะคะเนี่ยค่ะ แล้วก็จะมีผงชูรสแล้วก็ไข่นะคะเดี๋ยวมาดูวิธีทำกันเลยนะคะ เริ่มต้นด้วยการที่เราเตรียมน้ำร้อนมา1แก้วแบบนี้นะคะ น้ำร้อน1แก้วนะคะ แล้วก็นำกาแฟที่แข็งๆที่เราจะทิ้งนี่แหละค่ะใส่ลงไป นะคะเพราะว่าดีกว่าเราทิ้ง ไม่ได้ประโยชน์นะคะ นั่นแหละ นี่เลยนะคะ ใส่ลงไปนะคะ เมื่อเราละลายกาแฟที่แข็งๆแล้วเราก็รอนะคะให้เขาละลายนะคะแล้วก็รอให้น้ำเย็นนิดนึงแล้วก็พักเอาไว้ก่อนนะคะหลังจากนั้นเดี๋ยวเรามาทำสูตรผสมกันนะคะ อันนี้ก็เราก็เตรียมน้ำมาเลยนะคะประมาณ เนี่ยค่ะ ประมาณนี้นะคะ แล้ว เนี่ยค่ะ เราก็นำขี้เถ้านะคะ น้ำ3 ลิตรขี้เถ้า1ช้อนแบบนี้นะคะเนี่ยใส่ลงไป ไม่ต้องมากนะคะแค่1ช้อน เพราะว่าถ้าเราใส่เยอะมันก็จะเป็นด่างมากเกินไปนะคะเอาแค่สูตรพอดีนะคะหลังจากนั้นนะคะเราก็เอาน้ำปลาร้าที่เรามีนี่แหละค่ะ ที่เรามีนะคะ เนี่ยน้ำปลาร้าตัวนี้นะคะเราก็ใส่ลงไป1ฝาแบบนี้นะคะ2ฝา ก็ประมาณ2ฝานะคะใส่ลงไปได้นะคะ นี่ค่ะ พอเราได้น้ำแบบนี้แล้วนะคะเนี่ย อันนี้ฝนตกนะคะด้านนอกวันนี้ก็เลยนั่งทำตรงนี้ค่ะ เนี่ยพอได้น้ำแบบนี้เสร็จนะคะทีนี้เราก็มาตีไข่ค่ะ ไข่ที่เรานะคะ นี่ค่ะ อันนี้คือทำสูตรง่ายๆนะคะเราทำรดต้นไม้นะคะ พอเราทำรดต้นไม้เราไม่ได้พิธีอะไรมากมายนะคะ เนี่ยค่ะ หลังจากนั้นตีไข่แบบนี้เลยนะคะ ตีไข่ให้เข้ากันนะคะ เมื่อได้แบบนี้เสร็จเรียบร้อยนะคะทีนี้นะคะเราก็ เอาน้ำมาเลยนะคะ3 ลิตรที่เราเตรียมไว้นะคะ น้ำ3 ลิตรนะคะที่เราเตรียมไว้ตัวนี้นะคะ เราก็นำ ไข่นะคะที่เราตีอยู่เนี่ยนะคะ ที่เราตีอยู่เนี่ยใส่ลงไป อันนี้นะคะ อันนี้คือทำสูตรนี้แบบสูตร รสให้เขาแตกหน่อไวนะคะ สำหรับสูตรแตกหน่อเพื่อนๆฟังให้ดีนะคะเดี๋ยวจะแนะวิธีว่า สูตรไหนสูตรแตกกอเร็วนะคะแล้วก็ทำยังไงให้แตกกอเร็วนะคะ อันนี้ค่ะ แล้วก็ตามด้วยผงชูรสนะคะผงชูรสที่เรามีอยู่เนี่ยค่ะใส่เลยประมาณ1ช้อนชานะคะ1ช้อนชานะคะกับปริมาณเอา1ช้อนชานะคะ แล้วก็ใส่ลงไป เนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ สูตรนี้ก็จะเป็นสูตรที่แตกกอนะคะแตกกอแบบ เหมือนว่า ถ้าเรานะคะทำไปรดพืชผัก จะได้ผลดีมากๆเลยนะคะสูตรนี้แล้วนะคะ เพิ่มถ้าเราเพิ่มตัวนี้ลงไปอีกนะคะ เพิ่มตัวนี้เข้าไปอีกก็จะมีตัวนี้คือน้ำปลาร้า2ฝานะคะ แล้วก็ ขี้เถ้าถ่าน1ช้อนนะคะ เราก็ใส่ เพื่อนๆต้องแยกให้ออกว่า สูตรนี้คือสูตรที่เรารดน้ำรดผัก ในถังนี้นะคะ สูตรนี้คือรดผักนะคะผักสวนครัว ผัก คะน้ากวางตุ้งผักบุ้งอะไรก็แล้วแต่เป็นผักที่กินใบได้นะคะรดลงไปเลยนะคะนี่คือสูตรนี้รดพืชผักนะคะ แล้วก็สูตรนี้นะคะถ้าเราเพิ่มสูตรตัวนี้ลงไปนะคะตัวนี้คือสำคัญเหมือนกันนะคะ น้ำขี้เถ้ากับ น้ำปลาร้าตัวนี้นะคะจะเร่งการแตกกอสำหรับพืชผักที่เราต้องการจะแตกให้แตกกอเร็วๆนะคะจำพวกบัวบกอะไรประมาณนี้นะคะบัวบกนะคะบัวบกที่เพื่อนๆปลูกไว้เยอะๆนะคะลองทำสูตรนี้ดูนะคะแล้วก็บอนสีนะคะทำสูตรนี้เข้าไปรับรองว่า นะคะแตกกอเร็วมากๆนี่ค่ะ ทำแบบนี้นะคะ เอาไปรดเลยนะคะแค่เทใส่นะคะเขาก็สวยแล้วนะคะเนี่ยอธิบายมากนิดนึงนะคะเดี๋ยวเพื่อนๆจะว่า พูดเยอะไปนะคะอธิบายให้คนที่ว่าเขาเพิ่งเข้ามาดูนะคะได้เข้าใจด้วยนะคะอย่าว่ากัน และเมื่อเราได้น้ำสูตรตัวนี้นะคะเรานำไปรด บอนสี ต้นที่เรานะคะอย่างเช่นตัวนี้นะคะ เราไปรดต้นที่เราไม่ต้องการเพิ่มสีนะคะ ก็รดแค่ปกติเร่งการแตกหน่อเจริญเติบโตนะคะ แล้วถ้าต้องการนะคะ นี่ค่ะสูตรนี้คือสูตรเพิ่มสีนะคะเร่งสีและก็ช่วย เอาเร่งการแตกหน่อเพิ่มขึ้นมาอีกนะคะเพราะฉะนั้นต้องทำสูตรนี้นะคะเนี่ย ตัวนี้จะเพิ่มสีให้สีเขาสดเข้มข้นขึ้นนะคะอันนี้คือหลักๆที่กุหลาบแดงทำอยู่ใช้แต่ละต้นไม่เหมือนกันนะคะบอกเลยว่าใครที่เลี้ยงบอนสีสีขาวนะคะถ้าเลี้ยงสีขาวเพื่อนๆไม่ต้องใส่กาแฟนะคะไม่ต้องใส่นะคะบอนสีขาวๆเราอยากให้เขา มีใบที่สวยงามนะคะเราใส่แค่นี้พอนะคะแค่ในถังนี้นะคะแต่สำหรับบอนสีแดงๆนะคะสีที่เราต้องการเร่งสีให้เขามีสีเป็นประกายขึ้นนะคะให้เร่งสีขึ้นเราเพิ่มตัวนี้ลงไปนะคะนี่คือเคล็ดลับที่กุหลาบแดงทำอยู่เนี่ยเราก็ใส่ลงไปแบบนี้นะคะ กาแฟก็ยังไม่ละลายหมดนะคะเพราะแข็งมากนะคะ เมื่อเราได้น้ำแบบนี้นะคะเนี่ยได้ประมาณนี้นะคะ ทีนี้นะคะ เราได้น้ำเสร็จเรียบร้อยนะคะเราก็นำไปรดต้นบอนสีที่เราต้องการนะคะอย่างเช่น อันนี้นะคะ ไปรดต้นบอนสีที่เราต้องการให้เพิ่มสีนะคะแนะนำนิดนึงเดี๋ยวเราไปดูว่าต้นไหนบ้างนะคะ นี่ค่ะต้นนี้นะคะเขาไม่ค่อยจะแตกหน่อเท่าไหร่นะคะเราก็รดไปเลยนะคะ1แก้วแค่เทใส่อย่างเดียวนะคะไม่ต้องทำอะไรมากมายต้นนี้เพราะว่า เขาไม่ค่อยจะแทงหน่อเท่าไหร่นะคะเนี่ย บำรุงลงไป แล้วก็นะคะเหมือนต้นนี้เนี่ย ต้นนี้กุหลาบแดงก็ทำไปรอบนึงแล้วนะคะเนี่ยแตกหน่อขึ้นมาเต็มแล้วนะคะ เนี่ย เพิ่งทำไปนะคะ เรามาทำต้นนี้กันนะคะ ต้นนี้นะคะรู้สึกว่าใบจะเหลืองๆนะคะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ แต่ก็แตกกอดีมากๆเพราะฉะนั้นเราต้องการเพิ่มสีนะคะเนี่ย ใส่ลงไปเลย1แก้ว นะคะเหมือนกันนะคะ นี่ต้นนี้ก็เหมือนกันนะคะ ต้นนี้ก็ รู้สึกใกล้ๆจะหมดปุ๋ยเหมือนกันเพราะฉะนั้นเราก็ทำสูตรนี้ลงไป1แก้วนะคะ ต้นไหนที่เราอยากจะทำนะคะเนี่ย เราต้องการเร่งนะคะนี่อันนี้คือเราต้องการเร่งนะคะ ใส่ลงไป นี่ก็เหมือนกันนะคะ อันนี้เราก็ ต้นไหนที่เราต้องการจะ ให้เขาโตเร็วนะคะบางทีใบแคระแกรนนะคะเพื่อนๆทำสูตรนี้ได้เลยนะคะเนี่ย เนี่ยใส่ลงไปนะคะ แบบนี้เหมือนกันแล้วต้นนี้นะคะเนี่ย ต้นนี้นะคะเพื่อนๆดูนะคะเนี่ย อันนี้คือบอนที่กุหลาบแดงไม่ได้สนใจช่วงหน้าแล้งมากมายนะคะ แล้วก็ เนี่ย เขาแตกหน่อดีมากๆที่ทำเอาไว้นะคะเนี่ย แน่นมากเพราะฉะนั้นก็เริ่มจะหมดปุ๋ยเหมือนกันนะคะเคยทำไปแล้วแล้วก็เขาก็เร่งการแตกกอขึ้นมาเต็มแบบนี้นะคะ และตอนนี้เขาก็เหมือนว่าจะหมดปุ๋ยนะคะเพราะฉะนั้นเราก็ใส่ตัวนี้ได้อีกนะคะใส่ลงไป สังเกตได้เลยว่าบอนสีต้นไหนที่เริ่มจะหมดปุ๋ย หรือจะเป็นอะโกลิมาหรือ บอนสีต้นใดก็แล้วแต่นะคะเราทำได้เลยนะคะทำแบบนี้นะคะบอนสีของเพื่อนๆก็จะกลับมาสวย นะคะและแตกกอดีมากๆด้วยนะคะ นี่คือเคล็ดลับนะคะในการที่กุหลาบแดงทำนะคะและนี่ เหมือนต้นนี้นะคะเราก็ทำได้นะคะ เนี่ยค่ะ เขาก็หมดปุ๋ยเหมือนกันนะคะเราก็ทำลงไป ให้ออกมาสวยนะคะ แล้วเนี่ยค่ะที่ก่อนหน้านี้นะคะเคยทำเอาไว้นะคะ ยิ่งพรมญี่ปุ่นนะคะชอบมากๆเลยนะคะแต่ว่ากุหลาบแดงจะไม่ใส่ น้ำปลาร้านะคะรอบนั้นที่ทำไปนะคะเพื่อนๆก็เลือกเอาก็ได้นะคะบางต้นเนี่ย เขาก็ยัง ไม่ ต้องการปุ๋ยเราก็ค่อยๆใส่ทยอยไปก็ได้นะคะเนี่ย ทำเหมือนต้นนี้นะคะ เนี่ยค่ะ ก่อนหน้านี้นะคะทำเอาไว้นะคะดูนะคะ เนี่ยสวยมากเลยนะคะ ทำสูตรนี้นะคะแต่ว่าไม่ใส่กาแฟอย่างเดียวนะคะ ไม่ใส่น้ำกาแฟแล้วก็ปลาร้านะคะ อันนี้อีกสูตรหนึ่งนะคะดูเป็นพวงเลยนะคะห้อยลงมาเนี่ยสวยมากเลย เนี่ยค่ะ สวยมากนะคะเนี่ยห้อยลงมามากเลย ดูนะคะว่าสวยขนาดไหนเนี่ยเยอะขนาดนี้เลย ใช้ได้หมดเลยนะคะจะเป็น บอนสีพืชผัก นะคะ เนี่ยเราก็ทำซ้ำไปอีกได้นะคะ ทำลงไป นะคะเนี่ย ได้หมดนะคะ แล้วถ้าเป็นไปได้ถ้าเรารดได้ถูกใบนะคะอย่าลืมที่จะรดน้ำตามทุกครั้งนะคะ เนี่ยเหมือนต้นนี้นะคะเราก็ ทำไปเรื่อยๆแบบนี้แหละค่ะเนี่ย เพราะว่าปกตินะคะกุหลาบแดงก็ดูแลชอบต้นไม้นะคะเราก็เลยแบบ เนี่ยปลูกเยอะ เป็นคนที่รักนะคะบางทีก็เยอะเกินไปนะคะเนี่ย เหมือนต้นนี้นะคะเขาก็กำลังที่จะสวยพอดีเลยที่ทำเอาไว้ก่อนหน้านี้นะคะอันนี้เขาก็เริ่มจะหมดเพราะฉะนั้นเราก็ลดลงไปได้อีกนะคะแต่ไม่ต้องเยอะกระถางเขาเล็กนะคะเนี่ยกระถางเล็กๆเราก็ใส่แค่ประมาณนะคะ แล้วก็สำหรับต้นอื่นๆนะคะ อันนี้นะคะ เราก็ต้องการทำ เพิ่มนะคะเนี่ยมีเยอะนะคะ เนี่ยเหมือนต้นนี้นะคะเราก็ทำได้อีก อันนี้บอนสีกวนอิมแต่ว่า ก็ใส่ได้ค่ะแต่ว่าสีอ่ะเราก็เร่งสี ไม่เท่าไหร่นะคะเนี่ยค่ะผลลัพธ์ที่กุหลาบแดงทำอยู่นะคะ เห็นเลยว่าไม่ได้ใส่ปุ๋ยเคมีเลยนะคะนี่คือหลักฐานที่ทำอยู่นะคะก็เลี้ยงแบบนี้นะคะเนี่ย อันนี้ฝนกำลังตกนะคะ เนี่ยค่ะทำแบบนี้อยู่ตลอดแล้วก็เราทำสูตรนี้นะคะเพื่อนๆ อาทิตย์หนึ่งสักครั้งหนึ่งนะคะ หรือว่าเดือนละ2 ครั้งจะพอดีนะคะเราสังเกตจากต้นบอนของเราด้วยนะคะเนี่ย ต้นไหนอะโกลิมาอะไรได้หมดเลยนะคะ แล้วถ้าเป็นบัวบกนะยิ่งชอบเลยนะคะ เนี่ยบัวบกนะคะ อันนี้มือเดียวนะคะ เนี่ยค่ะ เราก็จะทำออกมาสวยมากๆนะคะเดี๋ยวจะให้ดูต้นนี้นะคะที่ทำเอาไว้นะคะ ก็สวยเนี่ยค่ะ เขาชอบมากๆเลยบัวบกอ่ะบัวบกทำสูตรนี้นะคะไม่ใส่กาแฟนะคะเพื่อนๆ ถ้าเราปลูกบัวบกหรือว่าผักบุ้งนะคะ เราไม่ใส่กาแฟอย่างเดียวนะคะเพื่อนๆจำเอาไว้นะคะ นี่แหละ จะทำให้เรามีผักกินที่แบบ เขียวมากนะคะ ผักก็เหมือนกันนะคะเราทำสูตรนี้แค่ไม่ใส่กาแฟอย่างเดียวนะคะนี่แหละสวยนะคะบอกเลยว่าได้ผลดีมากๆเลย นี่คือผลลัพธ์ที่กุหลาบแดงเลี้ยงเอาไว้นะคะแล้วก็ทำ ดูแลอยู่แบบนี้แหละค่ะเป็นคนที่ชอบนะคะก็เลยแบบว่าจะออกมาแบบ เนี่ยค่ะแต่ละต้นนะคะแต่ละสูตรเนี่ยกุหลาบแดงก็ทำแต่ละสูตรก็ไม่เหมือนกันนะคะ นี่แหละจึงนำมาแชร์นะคะอะไรที่ดีๆก็จะนำมาแชร์แล้วก็มาบอกกันนะคะสำหรับคนที่รักต้นไม้ด้วยกันนะคะมีเคล็ดลับดีๆก็มาบอกกันเรื่อยๆนะคะใครที่ยังไม่ได้กดติดตามนะคะอย่าลืมนะคะกดติดตามเอาไว้กุหลาบแดงก็จะมี เคล็ดลับมาบอกกันเรื่อยๆนะคะเนี่ยค่ะเห็นไหมคะ อันนี้สีขาวสวยมากเลยนะคะ อันนี้คือถ้าบอนสีขาวไม่แนะนำให้ใส่กาแฟก่อนนะคะเพราะว่าเขาจะไปเร่งสี ใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้แต่ว่าแนะนำว่าอย่าใส่ดีกว่านะคะเพราะว่า ส่วนตัวกุหลาบแดงเนี่ยถ้าต้องการเพิ่มสีแนะนำให้เป็น สีแดงแบบนี้นะคะถ้าใส่กาแฟนะคะ เขาจะเข้มนะคะสีจะเข้มสวยมากๆนะคะเนี่ยเหมือนฮกหลงประมาณนี้หรือว่าจำพวกที่ต้องการสีนะคะเร่งตัวนี้ได้เลยนะคะโอเคนะคะสำหรับคลิปนี้กุหลาบแดงขอขอบคุณมากๆนะคะทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะ ยังไงก็เดี๋ยวจะมาลงคลิปให้ดูเรื่อยๆนะคะอย่าลืมที่จะติดตามนะคะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ